หญิงแม้นแจงเหตุท่านพ่อโพสต์จอดำเกิดอะไรขึ้นในครอบครัว เกิดปัญหาในครอบครัว เป็นประเด็นที่ทำชาวเน็ตหลายคนสงสัยเป็นอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆท่านใหม่ หม่อมเจ้า จุลเจิม ยุคล ได้โพสต์ภาพโปรไฟล์เป็นสีดำ ล่าสุดคุณหญิงแม้น หม่อมราชวงศ์ แม้น นฤมาศ สวัสดิ์ชูโต ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน IG Story โดยชี้แจงว่า ที่ท่านพ่อลงภาพจอสีดำเกิดจากปัญหาเล็กๆภายในครอบครัวนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้คนวุ่นวาย ลือกันไปผิดค่ะ